Honda Freed ครับ ล้อ สิบห้า ท่อใบนะครับ คันนี้จูนน้ำมัน โซฮอล์เก้าห้า นะฮะ คันนี้จัดโปร ห้าพัน ฮะ ก็ ตั้งวาล์วล้างดินล้างหัวฉีดนะฮะ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส reset อี ซี ยู เลยวิ่งรอบเดินวาล์วใหม่นะฮะ แล้วก็ จูนกล่องหลักนะครับ ก็กล่องหลักใช้งานน้ำมันโซฮอล์เก้าห้า นะฮะ ก็ฟีด ตอบสนองช้านะครับ เร่งแซงมีแต่เสียง นะครับ รถไม่วิ่งนะฮะ เกียร์เปลี่ยนไวนะครับ อืด สั้นๆเลยคำเดียว นะฮะ แก้ให้ครบหมดนะฮะ โอเค คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จูนโดยใช้ ตัวนี้ครับ เอ เอฟ ไฟแบนตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะฮะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูนห้านาทีสิบนาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ โอเค มา speed test นะครับ เปิดแอร์เกียร์ D นะครับ โหลดจริงทุกอย่างนะฮะ ไป อุ้ย ออกตัวก็ดึงแล้ว แปดสิบแล้ว ร้อยหนึ่งแล้ว โอ้ย คันนี้ใช้ได้เลย คันนี้วิ่งดีอยู่นะฮะ ก็ ลื่นขึ้น มีกำลังขึ้นนะฮะ เร่งแซงมั่นใจขึ้นกว่าเดิมนะครับ อ่า ว่าเพราะด้วย body Freed นะฮะ body Freed มันโต้ลมด้วยนะฮะ แล้วก็รถหนักด้วยนะครับ ก็ โหได้ขนาดนี้ก็แจ่มแล้วฮะ นะฮะ โอเค ก็พีจูนะฮะ จูนคันละสามพันห้านะครับ หรือจะจัดโปรห้าพันอย่างคันนี้ก็ได้นะครับ ทำครบหมดก็ใช้ยาวกว่านะฮะ พีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทยเจ็ดสิบสามนะฮะ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ ที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ที่คลองเจ็ดให้บริการแต่การจูนอย่างเดียวนะฮะ จูนอย่างเดียวนะฮะ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะครับ ก็จูนอย่างเดียวนะฮะ บวกค่าเดินทาง นะครับ แล้วก็ติดตามได้ทั้งสี่ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map แล้วก็ TikTok นะครับ สี่ช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ครบหมดแล้วก็แอดไลน์ได้เลยนะฮะ ก็ ส่งงานนะครับสำหรับ Honda Freed Pro ห้าพัน จูนน้ำมันโซฮอล์เก้าห้า นะฮะ ก็ แก้ให้ทุกอย่างที่ฟีดเป็นนะครับ อืดหน่วง เกียร์เปลี่ยนไว อะไรพวกนี้ผมแก้ให้ครบหมดนะฮะ คนละคันแน่นอนนะครับ ขอบคุณครับ